วันนี้พามาชม สวนอินทผลัมที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ที่เห็นคือพันธุ์สีแดง วันนี้พามาชม สวนอินทผลัมที่อำเภอคูเมืองจังหวัดบุรีรัมย์ ที่เห็นคือพันธุ์สีแดง ก็ ถือว่าเป็น ผลไม้ที่ได้ราคานะครับเพราะว่ากิโลนึงก็ต้องห้าร้อยบาท สี่ร้อยห้าร้อยบาท ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่ปลูกแรกๆแต่คนที่ปลูกที่หลังๆอ่ะอีกสักสามสี่ปี ก็ไม่รู้ว่าจะได้ราคานี้หรือเปล่า ถือว่าเป็นสวนที่ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามี ต้นวัชพืชเยอะ ไม่ได้เก็บกวาดให้เรียบร้อย แต่ก็ดกนะ ดินได้ได้ดีเลยดูดิ ก็ ถือว่าเป็น ผลไม้ที่ได้ราคานะครับเพราะว่ากิโลนึงก็ต้องห้าร้อยบาท สี่ร้อยห้าร้อยบาท ก็ถือว่าประสบความสำเร็จ สำหรับคนที่ปลูกแรกๆแต่คนที่ปลูกที่หลังๆอ่ะอีกสักสามสี่ปี ก็ไม่รู้ว่าจะได้ราคานี้หรือเปล่า ถือว่าเป็นสวนที่ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เพราะว่ามี ต้นวัชพืชเยอะ ไม่ได้เก็บกวาดให้เรียบร้อย แต่ก็ดกนะ ดินได้ได้ดีเลยดูดิ เก็บกวาดให้เรียบร้อย แต่ก็ดกนะ ดินได้ได้ดีเลยดูดิ เรียบร้อย แต่ก็ดกนะ ดินได้ได้ดีเลยดูดิ
อันนี้
นี่พามาดูพันธุ์สีโอรสสีโอรส สวยมาก
อันนี้ อันนี้ก็เป็นเพาะเมล็ดที่กลายดีอีกต้นหนึ่ง
อ๋อ
มันกลายพันธุกรรมมาดี
เพราะเมล็ดนี่แต่ลูกใหญ่นะ
หมายถึงว่าพ่อมันเล็กแต่มันโชคดี
ลูกใหญ่ แต่มันแต่แต่ว่ามันโชค
อืม
มันได้ดีได้
ดีที่ใช่ค่ะ
อ่า
ใหญ่อ๋อ
มันได้ดีในเรื่องของ
อันนี้เป็นราคาถูกเท่ากับรุ่นเพาะเมล็ดใช่ไหมสีนี่
ในเรื่อง อันนี้สี่ร้อยค่ะกิโลละสี่ร้อย
เหรออ๋อ
อันนี้ได้เรื่องได้ดีในเรื่องของสีสวย
สีสวย
อ่าสีสวย
เนื้อเยอะแล้ว
เนื้อเยอะ
อ่าอ่า
ก็ไม่มีฝาดด้วย ต้องลองชิมกันเอง
อ่าชิมหน่อยสิ
อืม
ค่ะ
โอเค
ฝาด ฝาด
ผ่านไหม
ฝาดเหรอ มีฝาดเหรอ
จำได้หมดเลย
แล้วกิน
เม็ดใหญ่ไปหน่อย
อืม
เม็ดใหญ่ใช่ไหมคะ
เม็ดใหญ่เม็ดใหญ่
แต่เม็ดใหญ่ดี
อันนี้มันจะเม็ดใหญ่นิดนึงอืม
อยู่ตรงไหนจำได้หมดเลยนี่
ยังมีเนื้อฝาดอยู่
<laughs> จำได้หมด
อืม
มีกี่พันทั้งหมด
ยังมีฝาด
เอ๊ะเก๋ต้นอินทผลัมนี่อายุมันเท่าไหร่นะ
อายุเป็นร้อยปีค่ะเฮีย
นี่เราจะอยู่กันขายกันอย่างนี้อีกร้อยปีเหรอ
เนี่ย เป็นร้อยปีเลยเหรอ
เก๋ว่าเก๋ตายก่อนมันแน่นอน <laughs> จริงค่ะอินทผลัมเป็นไม้ยืนต้นที่อายุยืนมาก
โหงั้นขายโลละร้อยก็พอมั้ง
อืม อันนั้นต่อไปมันก็จะสูงกว่านี้นี่หรือไง
อืม
มันก็สูง
ใช่
มันจะไม่คุ้มตอนจะเก็บอ่ะ
นี่แหละปัญหาคือปัญหาคือเราจะสามารถทำมันได้กี่ปี เพราะมันสูงขึ้นไปเรื่อยๆ
สิบปีนั่นแหละ
แล้วเราจะต้องปีนไปผสม
ก็ต้องมี
มันก็
อืม
ก็ต้องทำบันได
ถ้าเป็นต่างประเทศเขาก็ใช้รถเครน
อืม
อ๋อ
ใช้เครนแล้วก็ยก